ชินกรไกรลาศชื่อจริงว่าชินฝ้ายเทศเกิดเมื่อวันที่หนึ่งเมษายนปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ที่ตำบลไกรนอกอำเภอกรงไกรราชจังหวัดสุโขทัยพ่อชื่อฉายแม่ชื่อไทยฝ้ายเทศมีพี่น้องทั้งหมดแปดคนโดยชินฝ้ายเทศเป็นคนสุดท้องเด็กชายชินฝ้ายเทศจบการศึกษาชั้นป สี่ ที่โรงเรียนวัดคุ้งยางเมื่อจบป สี่ ก็ไม่ได้เรียนต่อเนื่องจากทางบ้านยากจนจึงได้บวชเป็นสามเณรอยู่ที่วัดปรักรักหนึ่งพรรษาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง และสอบได้นักธรรมชั้นตรีต่อมาได้รับปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตจากมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีปริญญาศิลปศาสตร์มหาบัณฑิตจากมหาวิทยาลัยรามคำแหงในวัยเด็กเด็กชายทินฝ้ายเทศมีพรสวรรค์ในการร้องเพลงชอบร้องเพลงเชียร์รำวงในปี สองพันห้าร้อยสาม เลยตระเวนเที่ยวไปกับกองเชียร์รำวงชื่อคณะสีไพรมีรายได้คืนละ สิบห้าถึงยี่สิบ บาทการร้องเพลงเชียร์รำวงของเขาสร้างความประทับใจให้กับคนดูทั่วไปในย่านสุโขทัยเส้นทางการเข้าสู่วงการเพลงครั้งหนึ่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสาม วงดนตรีของพยงมุกดาไปเปิดทำการแสดงที่วิกเจริญผลจังหวัดสุโขทัยเด็กชายชินฝ้ายเทศกับเพื่อนที่ชื่อประคองสินจันทร์ก็ได้ไปนั่งชมการแสดงด้วยพอดนตรีเลิกทั้งคู่ตัดสินใจเสี่ยงโชคชะตาไปสมัครเป็นนักร้องกับครูพยงครูพยงให้ทดสอบร้องเพลงให้ฟังพอร้องจบครูพยงก็รับเพื่อนที่ชื่อประคองไว้คนเดียวประคองติดตามครูพยงเข้ากรุงเทพเพื่อเป็นนักร้องตั้งแต่วันนั้นต่อมาครูพยงตั้งชื่อนักร้องให้กับเพื่อนที่ชื่อประคองว่าทิวสุโขทัยได้ร้องเพลงบันทึกเสียงโด่งดังหลายเพลงเช่นเพื่อนใจนักเพลงง้อเพราะรักคิดถึงพี่ไหมดาวเหนือดาวตะลุงเป็นต้นพอมีชื่อเสียงขึ้นมาทิวสุโขทัยก็ไม่ละความพยายามที่จะช่วยให้เพื่อนนักฝันด้วยกันได้เป็นนักร้องเฝ้าเพียรพูดคุยกับครูพยงอยู่ตลอดจนเมื่อปี สองพันห้าร้อยหก ความฝันก็เป็นจริงเมื่อครูพยงรับชินฝ้ายเทศเข้ามาเป็นนักร้องประจำวงโดยเจ้าตัวจำได้อย่างแม่นยำว่าวันที่เข้ากรุงเทพมาอยู่กับครูพยงคือวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหก ท่ามกลางความดีใจที่รอคอยมานานเข้ามาอยู่วงใหม่ๆก็ช่วยทำงานสารพัดตั้งแต่งานบ้านยันงานแบกของไปกับวงอดทนทำงานรับใช้หัวหน้าอยู่นานนับปีพอถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ด ก็มีโอกาสได้บันทึกเสียงเพลงแรกในเพลงลูกทุ่งรำลึกเป็นเพลงแนวสากลปนลิเกเป็นผลงานการประพันธ์ของคออัศวราชหรือสมคิดอัศวราชครูพยงมุกดาและครูประดิษฐ์อุตมังร่วมกันตั้งชื่อนักร้องให้เขาว่าชินกรไกรลาศแต่ว่าผลงานเพลงที่ออกไปเพลงแรกยังไม่ดังต่อมาได้บันทึกเสียงเพลงทุ่งร้างนางลืมแต่งโดยชัยชนะบุญโชติและฉลองการะเกดกระแสก็ยังเงียบอยู่ในปี สองพันห้าร้อยเก้า นายโฉมฝ้ายเทศพี่ชายคนโตของเขาได้ออกเงินให้ส สามพันห้าร้อย บาท สมทบกับเงินของชินกรที่เก็บหอมรอมริบไว้จำนวนหนึ่งไปซื้อเพลงจากครูประดิษฐ์อุตมังมาร้องบันทึกเสียงมีเพลงน้ำตาใจชินกรร้องเองมีเพลงอาบน้ำตาให้ผ่องศรีวรนุชร้องแก้ปรากฏว่าคนเริ่มรู้จักชื่อชินกรไกรลาศต่อมาได้บันทึกเสียงเพลงของครูประดิษฐ์อีกสองเพลงคือเพลงเพชฌฆาตใจและก็ให้ผ่องศรีวรนุชร้องแก้ในเพลงใจเพชฌฆาตปรากฏว่าเพลงเพชฌฆาตใจดังมากหลังจากนั้นได้ร้องเพลงบันทึกเสียงออกมาเรื่อยๆจากหลายครูเพลงเช่นเพลงคนใจน้อยสั่งน้องสั่งรักสุโขทัยรวมไปถึงเพลงของครูดอยอินทนนท์ที่เข้ามาเป็นนักแต่งเพลงหน้าใหม่ประจำวงดนตรีของครูพยงมุกดาโดยตอนนั้นใช้ชื่อว่าสรบุตรสมพันธ์แต่งเพลงให้เขาร้อง สี่ห้า เพลงเช่นเพลงพอทีนครสวรรค์หนุ่มอีสานกระท่อมสาวเมินเสน่ห์สาวชนแต่ว่าเพลงเหล่านี้ก็ยังไม่ดังมากนักชินกรไกรลาศมาโด่งดังสุดๆในปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เมื่อได้ร้องเพลงยอยศพระลอซึ่งเป็นผลงานการแต่งร่วมกันระหว่างครูพยงมุกดาและทงไหสุวรรณทัศน์เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องพระลอที่จริงแล้วเพลงนี้ครูพยงตั้งใจจะให้ทิวสุโขทัยเป็นคนร้องแต่ทงไหสุวรรณทัศน์ในฐานะเจ้าของภาพยนตร์บอกว่าต้องการให้ชินกรไกรลาศร้องครูพยงก็ยินยอมเพลงยอยศพระลอจึงเป็นอีกเพลงหนึ่งที่สร้างชื่อเสียงให้กับชินกรไกรลาศจะว่าไปแล้วก็เป็นเพลงประจำตัวเป็นยี่ห้อของชินกรไกรลาศเลยก็ว่าได้เพลงอื่นๆที่ครูพยงมุกดาแต่งให้ชินกรไกรลาศร้องเช่นเพลงลูกทุ่งเสียงเทียนวอนสวัสดน้ำตาคนจนชีวิตนาวีบ้านในฝันอยู่กับครูพยงมุกดาประมาณห้าปีก็ลาออกไปอยู่กับวงบรรจบเจริญพรเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด หลังจากเพลงยอยศพระลอดังต่อมาได้ร้องเพลงของครูไพบูลย์บุตรขันอีกหลายเพลงเช่นเพชรร่วงในสลัมบ้านไร่นารักเป็นต้นชินกรไกรลาศได้แสดงและร้องเพลงประกอบภาพยนตร์หลายเรื่องเช่นเรื่องพระลอของทงไหสุวรรณทัศน์นำแสดงโดยมิตรเพชรราปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ภาพยนตร์เรื่องชาติลำชีของรังสีทัศนพยัคฆ์นำแสดงโดยมิตรเพชรราปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ภาพยนตร์เรื่องกิ่งแก้วของชาลีอินทรวิจิตรนำแสดงโดยมิตรสุธิสาพัฒนุชปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ภาพยนตร์เรื่องไอ้ทุยของดอกดินกัญญามานนำแสดงโดยสมบัติเพชรราปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ เมื่อเก็บเงินทองได้พอสมควรเขาออกมาตั้งวงดนตรีเป็นของตัวเองเดินสายรับใช้แฟนเพลงทั่วประเทศเป็นวงดนตรีลูกทุ่งมาตรฐานที่แฟนเพลงให้การต้อนรับทุกสถานที่ที่ไปทำการแสดงเกียรติยศอันสูงยิ่งที่เจ้าตัวปลื้มใจตลอดชีวิตการเป็นนักร้องก็คือการชนะเลิศการประชันวงดนตรีลูกทุ่งในงานวชิราวุธนุสรณ์ที่วังสราลมเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสาม วันหนึ่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ชินกรไกรลาศได้รับการติดต่อจากนางละออสิทธิประภาเศรษฐีที่ดินของจังหวัดพิษณุโลกให้ไปทำขวัญนาคบุตรชายชื่อร้อยตรีสุกิจสิทธิประภาที่จังหวัดพิษณุโลกและแสดงดนตรีฉลองตอนกลางคืนด้วยที่นี่เองเขาได้พบรักกับหญิงสาวคนหนึ่งที่เพียบพร้อมไปด้วยความงามเธอเป็นบุตรสาวของเจ้าของงานมีชื่อว่าสุดาสิทธิประภาชื่อเล่นว่าแดงความรักของทั้งสองได้พัฒนาขึ้นตามลำดับจนนำไปสู่การมั่นหมายเมื่อวันที่ เก้า มกราคม ปี สองพันห้าร้อยสิบหก โดยครูพยงมุกดาเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายเจ้าบ่าวและคุณเยียนโพสุวรรณเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายเจ้าสาวจากนั้นทั้งสองก็ได้เข้าสู่ประตูวิวาห์อย่างสมเกียรติเมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม ปี สองพันห้ พันห้าร้อยสิบหก ท่ามกลางสักขีพยานที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่และเพื่อนฝูงในวงการเพลงที่มาร่วมงานกันอย่างคับคั่ง ทั้งสองครองรักกันมาจนวาระสุดท้ายของชีวิต มีบุตรธิดาด้วยกันสามคน ชินกรไกรลาศนอกจากมีความสามารถในการร้องเพลงลูกทุ่งแล้ว เขายังมีความสามารถในการร้องเพลงพื้นบ้านได้หลายแนว เช่นเพลงฉ่อย เพลงเรือ เพลงอีแซว ลำตัด และทำขวัญนาคได้ด้วย จากความสามารถของเขาทำให้ได้รับรางวัลมากมาย รางวัลเกียรติยศที่เคยได้รับเช่น ชนะเลิศการประกวดลูกทุ่งในงานวชิราวุธานุสรณ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ได้รับรางวัลแผ่นเสียงพระราชทานจากการขับร้องในเพลงยอยศพระลอเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ได้รับโล่รางวัลนักร้องลูกทุ่งดีเด่นงานกึ่งศตวรรษเพลงลูกทุ่งไทยครั้งที่หนึ่งปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง จำนวนสองรางวัลจากเพลงบ้านไร่นารักและเพลงเพชรร่วงในสลัมเป็นผลงานการแต่งของครูไพบูลย์บุตรขันได้รับโล่รางวัลนักร้องลูกทุ่งดีเด่นงานกึ่งศตวรรษเพลงลูกทุ่งไทยครั้งที่สองปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ หนึ่งรางวัลจากเพลงยอยศพระลอเป็นผลงานการประพันธ์ของครูพยงมุกดาและทงายสุวรรณทัศน์ได้รับรางวัลพระราชทานนักร้องลูกทุ่งไทยผู้ออกเสียงภาษาไทยถูกต้องจากมหาวิทยาลัยมหิดลได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นผู้มีผลงานดีเด่นทางด้านวัฒนธรรมปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ได้เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงนักร้องเพลงลูกทุ่งในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เมื่อเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มีรายงานข่าวว่าสิ้นตำนานยอยศพระลอนักร้องลูกทุ่งลูกคอเก้าชั้นชินกรไกรลาศศิลปินแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เสียชีวิตเมื่อเวลา สิบนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีในวันที่ สิบแปด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่โรงพยาบาลศิริราชตึกอัสดางชั้น หก ด้วยอาการติดเชื้อในกระแสเลือดชินกรไกรลาศศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงนักร้องเพลงลูกทุ่งประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง วัย เจ็ดสิบเอ็ด ปีเสียชีวิตแล้วหลังป่วยด้วยโรคมะเร็งที่ลำไส้ระยะที่สามโดยเริ่มรักษาอาการป่วยตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นต้นมาก่อนที่เชื้อมะเร็งจะลามไปยังส่วนอื่นๆในร่างกายโดยคุณแดงสุชาดาฝ้ายเทศภรรยาของชินกรไกรลาศได้เปิดเผยว่าเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ครูชินกรได้เดินทางมาที่โรงพยาบาลเพื่อตรวจขาที่บวมพอกลับไปบ้านก็ไม่มีอะไรยังเดินได้ปกติและยังเดินขึ้นบันไดไปชั้นสองแต่เกิดอาเจียนออกมานอนก็ปวดตัวไม่ค่อยมีแรงจากนั้นเช้าวันที่ สิบหก พฤษภาคมลุกขึ้นไม่ได้มีอาการปวดตัวจึงเรียกรถพยาบาลมารับและเข้าพักรักษาตัวที่ชั้นหกตึกอัสดางโรงพยาบาลศิริราชจนกระทั่งล่าสุดเมื่อเวลา สิบนาฬิกาของวันที่ สิบแปด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ศิลปินแห่งชาติก็ได้เสียชีวิตแล้วชินกรไกรลาศเสียชีวิตเมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เวลา สิบนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีตามใบแพทย์ที่โรงพยาบาลศิริราชจากอาการติดเชื้อในกระแสโลหิตหลังจากที่เคยเข้ารับผ่าตัดรักษามะเร็งลำไส้และเข้าออกโรงพยาบาลศิริราชเพื่อรักษาตัวมาก่อนหน้านั้นแล้วปีกว่าๆนับเป็นการสูญเสียบุคลากรสำคัญของวงการเพลงลูกทุ่งอีกครั้งหนึ่งขอขอบคุณอาจารย์สัมพันธ์พัทลุงที่เอื้อเฟื้อข้อมูลดีๆให้เรานำมาเผยแพร่เล่าขานขอบคุณมากครับ